พรุ่งนี้วันที่ 28 สิงหาคมคุณผู้ชมก็มีความคืบหน้าเกี่ยวกับนายทักษิณนะคะนักโทษชายทักษิณเพราะว่า
อืม
มีรายงานว่าราชทัณฑ์เนี่ยจะให้ญาติเนี่ยเข้าเยี่ยมได้แล้วครั้งแรกในวันพรุ่งนี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าแหมนะคะพรุ่งนี้เนี่ยจะให้เยี่ยมละนะคะญาติๆเนี่ยจะได้เข้าเยี่ยมความคืบหน้าที่กรมราชทัณฑ์เตรียมอนุญาตให้ญาติของนายทักษิณ
ค่ะ
ชินวัตรเข้าเยี่ยมในวันพรุ่งนี้โดยตอนนี้เนี่ยตามรายงานก็คือว่านายทักษิณนะคะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ด้านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนายณัฐีทองปราดก็บอกว่าพรุ่งนี้คือจะครบกำหนดการกักตัว 5 วันแรกแล้วก็ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็อนุญาตให้ญาติเข้าเยี่ยมญาติเนี่ยนะคะเขาจะแจ้งรายชื่อผ่านระบบลงทะเบียนมาแล้ว10 รายชื่อครบละ แล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ว่าเป็นใครบ้างส่วนการเข้าเยี่ยมก็จะเริ่มตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึงบ่าย 3 โมงแต่ว่าถ้าหากญาติรายไหนไม่สะดวกเดินทางมาเยี่ยมก็สามารถเยี่ยมผ่านแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งต้องลงทะเบียนกับเรือนจำไว้ก่อนแล้วและก็ใช้เวลาเยี่ยมคนละไม่เกิน 40 นาทีอันนี้กรมราชทัณฑ์ยืนยันว่ายึดตามกฎระเบียบและจะไม่มีใครได้อภิสิทธิ์ในการเข้าเยี่ยมอย่างแน่นอนยืนยันตรงนี้นะคะถามว่าอาการป่วยของนายทักษิณผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่ายังไม่ได้รับข้อมูลประจำวันจากโรงพยาบาลตำรวจคือเมื่อวานนี้เหมือนมีข้อมูลเพิ่มเติมจากโรงพยาบาลบอกว่าเหมือนดีขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ยังดูอาการอยู่ส่วนวันนี้ยังไม่ทราบนะคะทีนี้ถามประเด็นถึงการเตรียมขอพระราชทานอภัยโทษผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพบอกว่าก็เป็นสิทธิของผู้ต้องขังทุกรายซึ่งกรมราชทัณฑ์ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนและเรือนจำต้นสังกัดก็จะเป็นฝ่ายพิจารณาในขั้นตอนสุดท้ายว่าเห็นควรจะเสนอชื่อขออภัยโทษหรือไม่
อืม
ส่วนมาตรการรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลตำรวจคาดว่าจะมีผู้ให้การสนับสนุนนายทักษิณและสื่อมวลชนจำนวนมากไปรอทำข่าวนายณัฐีก็บอกว่าตำรวจและเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้ประสานงานกันแล้วนะคะมีการวางแผนเตรียมมาตรการต่างๆไว้หมดแล้วโดยจะคำนึงว่าไม่ให้กระทบกับผู้ป่วยหรือประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลค่ะ
เป็นพรุ่งนี้นะครับและขอเรียนว่าทางต้องขอบคุณทางทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่ง เข้าร่วมในการปฏิบัตินะครับในการรักษาความปลอดภัยร่วมกับทาง เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับเราจะมีเรื่องเรามี การประสานงานกันโดยใกล้ชิดโดยมีทีมราชทัณฑ์กับทีมของตำรวจของโรงพยาบาลก็จะมีชุดที่คอยประสานงานกันอันนี้เขาจะทราบเมื่อถึงเวลาครับผมอันนี้เราไม่สามารถแจ้งว่าใครนะครับจะไปเยี่ยมใครเมื่อไหร่อย่างไรเพราะมันเป็น ทุกคนแหละฮะหมายถึงว่าทุกคนด้วยจะรับการปฏิบัติเหมือนกันข้างในก็เหมือนกันครับเราจะไม่สามารถเปิดเผยว่าวันนี้ในกในขอในคอมีใครญาติจำนวนเท่าไหร่หรือทนายมาพบเนี่ยเราเป็นความลับเลยในการเปิดเผยก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวเองหมายถึงข้างในเนี่ยในกในขอในคอใครจะมาเยี่ยมเนี่ยเขาจะอาจจะบอกใครเป็นเรื่องที่แต่ราชทัณฑ์ หรือเรือนจำไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบอกใครครับผม
คือเป็นสิทธิ์ คุณทักษิณเป็นยังไงบ้างเห็นดูข่าววันสองวันที่ผ่านมาที่
ตอนนี้ ตามที่ได้รับการประสานกับทางโรงพยาบาลก็อยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆเนี่ย เนื่องจากผมเป็นในการดูแลนะครับเรื่องสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ขอให้เป็นไปตามเกณฑ์ที่ทางโรงพยาบาลดูแลนั่นที่ขอเรียนแบบนี้เลยนะครับผม
ครับ ครับ
ครับ
ผบ.ฮะตรงนี้คือเราหมายถึงว่าคุณทักษิณนี่คือก็ดูที่อาการประเมินอาการของคุณทักษิณอาการป่วย ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมว่าจะสามารถกลับมาที่เรือนจำอะไรยังไงเมื่อไหร่
อันนี้เฉพาะทุกคนเลยครับขอเรียนว่าคนที่ไปอยู่ข้างนอกเราออกทุกวันครับเรียนอย่างนี้ครับอันนี้ไม่ใช่ทุกคนเลย
ครับ
เราออกทุกวันและมีค้างอยู่ด้านนอกเนี่ยไม่ใช่น้อยครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยก็ผมว่าเป็นหลักร้อยอ่ะคือที่อยู่ตามนู่นนี่ต่างๆนะครับอันนี้เป็นหลักร้อยคือ
ครับ ครับ ครับ
เราออกทุกวันเข้าตรวจกลับหรือไปหรือค้างอยู่เนี่ยทุกวันแล้วทุกวันเนี่ยทางคุณหมอในที่ดูแลแต่ละที่ก็จะเก็บข้อมูลแล้วก็ประสานงานกับทางโรงพยาบาลต้นแม่ข่ายหรือสถานพยาบาลเราก็จะไปดูข้อมูลเก็บข้อมูลไว้แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะประเมินกันครับผม
นี่นะคะเดี๋ยวต้อง รอดูเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยนักข่าวเนี่ยน่าจะไปรอกันที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะไปดูวิว
<laughs> วิวหลักล้าน
แต่ว่าต้องดูข้างล่างนะ
ค่ะ
มันไม่น่าจะขึ้นไปชั้นบนได้
คนที่ขึ้นไปได้ก็คือคนที่อยู่ในบัญชีให้เยี่ยมส่วนใหญ่จะเป็นคนในครอบครัวญาติสนิทก็
ใช่ ใช่ ใช่
เสนออย่างนี้ว่าถ้าคือสังคมเนี่ยคาใจ มีภาพมีอะไรปล่อยมาให้ดูหน่อยเป็นการยินยอมของครอบครัวว่าอยู่จริงๆนะใช่ไหม
ดู วิวไปก่อน
เราจะได้แบบตกลงเขาอยู่เพราะตอนนี้สังคมก็คาใจไม่ว่าจริงๆแล้วอยู่ที่นี่หรือไปอยู่ที่อื่นด้วยหรือเปล่าใช่ไหมคะทีนี้ทางตำรวจเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ค่ะ
6ก็บอกว่าก็ยังไม่มีการจะไปเสริมกำลังเสริมอะไรในวันพรุ่งนี้ที่กำหนดให้ญาติเข้าไปเยี่ยมนายทักษิณ ชินวัตรได้ค่ะ ทางด้านของพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์นะคะผู้บัญชาการตำรวจนครบาล 6 ก็พูดถึงมาตรการในการดูแลความปลอดภัยในวันที่ญาติเข้าเยี่ยมนักโทษชายทักษิณบอกซึ่งตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ราชทัณฑ์เนี่ยอย่างที่ทราบเขาอนุญาตให้เข้าเยี่ยมได้เฉพาะครอบครัว 10 คนตามระเบียบทางด้านของผู้บัญชาการผู้บังคับการตำรวจนครบาลบอกไม่จำเป็นต้องเพิ่มกำลังตำรวจเพราะว่าญาติที่มาก็คือคนในครอบครัวไม่ได้มีใครมาทำผิดกฎหมายการดูแลความปลอดภัยโดยหลักเนี่ยเป็นของราชทัณฑ์ค่ะตำรวจทำหน้าที่ในการเป็นผู้ช่วยดูแลความปลอดภัยในพื้นที่ที่มีการคุมตัวผู้ต้องขังรายสำคัญเอาไว้ในโรงพยาบาลตามคำร้องขอของราชทัณฑ์ก็มีการจัดกำลังตำรวจจากสน.ปทุมวันแต่ว่าแผนรักษาความปลอดภัยนอกเหนือจากนี้เป็นความลับยังเปิดเผยไม่ได้ส่วนการเข้าเยี่ยมนั้นจะไม่เกิดปัญหามีการปะปนกับผู้อื่นคือมันเป็นระบบที่เขาตระเตรียมกันไว้แล้วการดูแลความปลอดภัยด้านนอกและโดยรอบอาคารก็ไม่น่าจะมีความปั่นป่วนหรือ FC ที่มาให้กำลังใจจนวุ่นวายนะคะ
ทีนี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะคะว่าเรื่องของนายทักษิณเนี่ยคือหลายคนก็อยากจะเห็นสังคมคาใจเอาว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ